เย
เย้
คลิปนี้ค่ะทุกคนก็จะทำ teaser ปิ่นภักดิ์นะคะ รวม 1-2 ไปเลย
ใช่
ซึ่งทุกคนก็แบบขอมาแบบว่าสักพักแล้ว แล้วเราก็มามีโอกาสได้ทำซึ่งความจริงตอนนี้
ใช่
trailer ปล่อยแล้ว
ถูกต้อง
เพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ก็คือเดี๋ยวดูตัว
Teaser
teaser ก่อน เสร็จแล้วก็ไปดู trailer ต่อ
ใช่
ก็ react ทั้งหมดนั่นแหละทุกคนนะคะ แต่ว่าก่อนไปค่ะอ้อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราเนาะโอเคไป งั้นเราไปดูกันค่ะ
ไปจ้า
เราเฝ้าถามตนเองเสมอว่า หากเราต้องคิดถึงใครสักคนตลอดเวลา คงยังเรียกได้ว่า เป็นเพียงความคิดถึงหรือไม่ หญิงเป็นของอนิน เป็นของอนินมาตลอด
ว่า
ข้างนี้ก็ถ่ายกับทะเลบ่อย แต่ทะเลเขาสวยทุกทะเล
คุณปิ่นต้องอธิษฐาน และเป่าเทียนแบบฝรั่งด้วยค่ะ หญิงรักอนินนะคะ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:15 ทาง Workpoint TV หมายเลข 23
เริ่มตอนแรก 4 สิงหาคมนี้
4 สิงหา
ใช้เสียงน้องด้วย
โอเค ถ้างั้นไปดูตัวที่2ก่อนเลยไหมแล้วค่อยคุยทีเดียวเลย
ใช่รวบเลยนะทุกคน
เราจะได้พูดรวบไปเลย ไปจ้า
หญิงใฝ่ฝันมาตลอด ว่าสักวัน หญิงจะได้ประทับรอยจูบบนลักยิ้มของอนิน ผิดกับอนินที่ปรารถนา อยากกลืนกินคุณปิ่นไปทั้งตัว
ภาษาเขาสวยดีเนาะ
อืม
อนินต้องบอกทุกคนนะคะ ว่าอนินมีคนจับจองแล้ว หญิงคงต้องตรีตาไว้ทั่วเนื้อตัวของอนิน อนินจะได้ไม่เที่ยวเล่นซุกซนกับคนอื่น จะรออะไรล่ะคะ
อืม
เราไม่มีทางยกคุณปิ่นให้ใคร คุณปิ่นจะต้องเป็นของอนินแต่เพียงผู้เดียว
ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:15 ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23
ทุกวันอาทิตย์
เริ่มตอนแรก 4 สิงหาคมนี้
ชนกับใครไม่น่าทุกวันอาทิตย์
Workpoint ดูได้ปะเนี่ย อ๋อไม่แต่
ว้า
อาจจะลงช่องเขา
ลง YouTube ลง YouTube
นี่คิดเลยเนี่ยว่า react ได้หรือเปล่า
react ได้หรือเปล่า
จะได้บอกทุกคนเอาไว้ ถ้าเกิดไม่ได้จะได้บอกไว้เลยให้ทำใจ
เขาลง YouTube ใช่ไหมทุกคน <laughs> ถ้าเขาลงเรา
เออน่าจะนะน่าจะ
react อยู่แล้วได้
ใช่ใช่ถ้าเขาลง YouTube ช่องเขา
ถูก
แต่ถ้าไม่
Idol Factory
ก็
อืม
<laughs> ค่อยว่ากัน เออ
แต่ถ้า
ดู teaser 1-2มาเป็นไงบ้าง
เออลืมไปเลยเมื่อกี้นี้โอเคเออก็เขาเรียกว่าอะไรก็ยังเป็นคงมวลความรักความใคร่กันอยู่
เออแต่ว่าปกติมันจะเห็นดราม่าด้วยใช่ไหมแต่อันนี้เขาเสิร์ฟให้แบบว่าหวานฉ่ำเลยนะ
ใช่ ฉ่ำเลยก็คือรักกันพร้อมที่จะเขาเรียกอะไรนะมอบ
เออ
รอยจูบซึ่งกันและกันนู่นนี่นั่นเนาะ
แต่ภาษาเขาว่าสวยภาษาเขาว่าเป็นภาษาแบบ
เขาเรียก
feel นิยายมากเลยอะแบบ
ใช่ไหม
คือ ถ้าเกิดพูดแล้วไม่เข้าปากอาจจะดูแข็งแต่เนี่ยน้องเล่นแล้วพี่รู้สึกว่ามันเข้าปากพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกมันมีความเขินความกลิ่นอายอะไรบางอย่าง
เขาเรียกว่าอะไร อืม อืม อืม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 อันนี้ด้วยความไม่ได้อ่านนิยายแต่ว่าก็ชอบ
พี่ก็ไม่เคยอ่านค่ะอ้อย
ชอบชอบชอบคำทุกชอบการใช้ภาษาที่น้องพูดเพราะว่ามันก็ด้วยความที่แบบเขาเรียกอะไรมียศด้วยเนาะมันก็จะคำมันก็จะแบบ ดูเป็นแบบทางการไปด้วยอะไรแบบเนี้ย
เออพอพูดถึงไม่อ่านนิยายมีคนมาคอมเมนต์ พี่ตอบไปแล้วแหละเหมือนกับเขาบอกว่ารู้สึกว่าแบบคือน่าจะอ่านสักหน่อยไหมคือก็เข้าใจว่าแบบ
อือฮึอือฮึ
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่มันก็มีให้อ่านฟรีนะในเว็บอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเห็นแล้วอันนั้นเห็นเหมือนกัน
เออแล้วพี่ก็ตอบไปว่าเอ้ยถ้าเกิดใครดูช่องเราอ่ะก็น่าจะรู้ว่าอ่ะเอาง่ายๆช่องเราไม่มีใครอ่านไม่มีใครอ่านยกเว้นนัดซึ่งนัดไม่อ่านหญิงหญิง
ถูก ใช่ ถูก
นัดอ่านแต่ชายหญิงหรือไม่ก็ชายชาย
อือหือ
เอออันนี้พูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะไม่ได้ใช้ศัพท์นิยายพูดให้เข้าใจง่ายๆ
ใช่ใช่ ใช่
เออซึ่งหญิงหญิงหญิงเนี่ยพูดตรงๆว่ามาทำแบบเฉพาะเวลา react เท่านั้น
อือหือ
เออคือแต่อะเอาอีกแล้วก็ไม่มีใครตามหญิงหญิงแบบยูริ ยกเว้นอ้อน
ใช่ ในช่องก็คือจะมีแค่ออนที่ตามยูริทุกเรื่อง
ที่ดูเออ
ใช่ที่ดูทุกเรื่องแต่ว่าไม่ได้อ่านนิยายยูริ
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
เนี่ยมันก็คือพูดให้เข้าใจครั้งเผื่อใครแบบว่าไม่ได้ฟังอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครแบบว่าตามเรานานแล้วดูเราทุกคลิปอะไรเงี้ย
ใช่ ถูก อืม
ก็จะรู้เลยว่า get อยู่แล้วเพราะเราพูดประจำพูดบ่อยมาก
ใช่ว่าเราก็คือเรียว
ใช่
เราดูแบบไหนเราก็พูดไปแบบนั้นตามนั้นทุกคนเห็นแบบไหนเราก็เห็นแบบนั้น
คือ ใช่
อืม
ก็เราก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่าเอ้ยที่มาดูหญิงหญิงนี่คือก็เหมือนแบบเป็นประสบการณ์ใหม่นะต่อจะให้ดูหลายเรื่องอะ
อือฮึ
แต่เข้าใจป่ะคนที่มันไม่ได้ตามอะมันก็คือไม่ได้ตามอะทุกคน
ใช่ ถูก
ก็คือแค่ดูอะแต่เราไม่ได้แบบมีการแบบว่า
อืมอืม
อะไรยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราไม่ได้แบบหาประวัติหรือว่าต้องการที่จะ
เออ
research มาก่อนเพื่อที่จะมาดู
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วยนะทุกเรื่อง
คือ ทุกเรื่อง
ยกเว้นว่าเรื่องไหนที่นัดอ่านนิยายอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่านิยายแบบเอาง่ายๆที่จะเห็นบ่อยมากก็คือของ
อืมอืมอืม
GMM ที่แบบว่าถ้าซื้อนิยายมาอะไรเงี้ย
อือหือ
ซึ่งส่วนใหญ่นัดอ่านหมดแล้วอันนั้นอะคือ
อ่า
เป็นแบบว่าที่เรารู้
ใช่ก็คือจะ อ่าฮะ
เองแต่คือไม่ได้มีการว่าพอเรื่องนี้จะมาแล้วฉันต้องไปทำการบ้านมาอ่านอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวพอบางครั้งคนยังบอกเลยอย่างเช่นเรื่องล่าสุดอะเขียนรักอะ
อ๋อใช่ มันจะมี
มีคนมา spoil ใช่ปะพอมีคนมา spoil พอเรารู้คนก็เซ็ง
อืม ใช่ว่าแบบว่า
พอเรารู้ก่อนคนเซ็งอีก
ถูก
งง
เราก็ตามใจทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
พอเราไม่รู้อีกโดนด่าอีกว่าไม่รู้เรื่องทำไมมึงไม่อ่านโอ้
พอเราไม่รู้ ใช่ อืม
ปวดหัวมาก
พอเราอ่านบางคนเขาก็ไม่ชอบว่าแบบว่า
เออ
รู้มาแล้วอ่ะมันไม่อินอะไรแบบเนี้ยเออ
เออ เออ เพราะฉันดู react ก็ปล่อยจอยค่ะเวลาดูก็คือดู react แหละก็หาความหลากหลายของแต่ละช่อง
ใช่
อืมนะทุกคน
เพราะว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรความคิดเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลแต่แล้วแต่คนด้วยอืมใช่
ใช่ใช่ อันนี้แบบว่ามาเล่าให้ฟังเผื่อใครที่แบบไม่รู้จริงๆเพิ่งตามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็จะเป็นสไตล์นั้นก็คือ
ใช่ ถูก
คนอ่าน คนที่แบบชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตามพวกยูริแต่คนที่ตามยูริอะไม่ได้อ่าน
อือฮึ ตามยูริแต่ไม่ได้อ่าน
แค่นั้นแหละจบ
ใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นแบบว่าอย่าคาดหวังว่าเราจะต้องแบบไปอ่านมาแล้วเสร็จแล้วต้องแบบว่ามาวิเคราะห์ได้มาอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นการแบบกดดันพวกเราแล้วทำให้เราไม่อยากตามไม่อยากอ่านไม่อยากดูอ่ะ มันเป็นการกดดันอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม
คือเข้าใจว่าบางอย่างแบบเฮ้ยทำการบ้านมาหน่อยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่การบ้านสำหรับพวกเราคือมันคือแบบเฮ้ย
อืมอืมอืม
อาจจะพอต้องรู้ชื่อนักแสดงหน่อยหรือแบบถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็จะพูดเลยแบบเราขอโทษนะนู่นนั่นนี่หรืออะไร
ใช่ อืมก็จะมีแค่บางเรื่องที่เราอาจจะเห็นโปสเตอร์แล้วเราก็จะแบบนักแสดงมีคนนี้คนนี้คนนี้นะอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ก่อนบ้างอะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าเห็น
ใช่ อืม
spoil อย่างอื่นนอกเหนือจากนั้นเลยเพราะว่าเราก็พยายามหลบ
ใช่
spoil กัน
ใช่มันเป็นความตั้งใจด้วยในการหลบ spoil
อืม จริง
และที่สำคัญบางครั้งอ่ะการที่เราไปดูก่อนอ่ะเราจะเห็นคอมเมนต์และการเห็นคอมเมนต์อ่ะมันไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะเราจะรู้ว่า
ใช่
feedback อ่ะโดนคนนี้ติมาเรื่องนี้
ถูก
กำลังเป็นกระแสนะว่าเขาติกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราดูก็คือเป็นธรรมชาติของเรา
อืมอืมอืม ใช่ ถูก
ถ้ามันเฉยๆสำหรับเรามันก็คือเฉยๆว่าไม่ได้มีอะไรต้องติหรือถ้าเรารู้สึกชอบมากมันก็คือชอบมากเราไม่ได้ต้องการตามกระแสว่าใครชมฉันก็ต้องชมตอนนี้กระแสด่าฉันก็ต้องด่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สไตล์พวกเราอ่ะ
อืม ใช่ จริง
นั่นแหละทุกคน
ตามนั้น
อ่ะต่อ
ไป
นั่นแหละพี่ก็รู้สึกถึงความหวานแล้วพี่ก็ชอบความแบบว่าคำพูดคำจา
<laughs> ก็
พี่รู้สึกว่าฟรีนเบคแบบว่าสามารถแบบว่าเล่นให้แบบว่าน้ำทรงน้ำเสียงให้มันเขินแบบให้เรา
มันเคิมอ่ะ
เออเออ
มันเป็นน้ำเสียงที่ฟังแล้วมันเคลิ้มแล้วมันแบบว่าพร้อมจะทำทุกอย่างที่เขาพูดอ่ะมันแบบว่ารู้สึกว่า เออใช่สิอย่ารอช้าทำไมล่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืมใช่
เออ ตอนดูตัวแรกอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าหวานแหละแต่พอดูตัวที่สองอ่ะพอดูไปอ่ะแล้วยิ่งมาดูต่อกันอ่ะพี่รู้สึกว่ามันหวานนะแต่พอมีเสียงดนตรีที่มันบิ้วบางอย่างมามันนึกไปถึงจุดที่แบบเอาแล้วถ้าถึงวันที่แบบ
โอ้โห อืม ใช่
โดนจับได้แล้วมีแบบ
อืม
ที่แบบว่าต้องห่างกันแบบว่าไม่อยากไอ้นี่กัน
โดนจับแยกกัน
โหพี่ว่าโคตรเจ็บจี๊ดอะ
น่าจะดราม่าหนักเลย
เออน่าจะแบบ
ร้องไห้กันฉ่ำแน่
น่าจะจี๊ดอะ
ใช่เพราะตอนนี้เขาก็รักหวานชื่น
รอพี่ชอบอยู่แล้วดราม่า เออ
อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
รอรายการเพราะว่าหน้าคู่นี้คือเรื่องการแสดงพี่ไม่ห่วงอยู่แล้วแหละ
โอ้โหเขา เกินร้อยอยู่แล้วคู่นี้
รอดูเนื้อเรื่องแหละก็อย่างที่เราบอกทุกคนไปด้วยความที่เนื้อเรื่องสามารถเดาทางได้แล้วมันจะไม่ได้มีความหวือหวาใช่ไหมก็ต้องมาลุ้นว่าพอซีรีส์
ใช่
on อ่ะเขาจะเพิ่มอะไรเข้ามาหรือการตัดยังไงให้เรารู้สึกลุ้นตามไปทุกๆ
อ่า ถูก
EP
ใช่
เออ
ต้องดูว่าเขาจะตัดออกมาแล้วมันจะ นิ่งไปเลยแบบที่เรากลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ต้องรอดูทุกคนรอดูแล้วกันวันที่4สิงหาคมค่ะเขาย้ำ2 รอบพี่เลยจำได้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใช่แล้วทุกคนก็รอติดตามแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าดูคลิปนี้เสร็จก็รอดูตัว
ใช่
trailer แล้วกันคิดว่า
<laughs>
react แน่นอนค่ะ
ใช่ spoil ไปเลย
เดี๋ยว react ต่อเนี่ยแหละแต่ว่าแยกคลิป
spoil ไปเลย รอหน่อยถ้าดู teaser แล้วรออีกนิดนึง trailer ก็จะตามมานะทุกคนนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะฝากด้วยค่ะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆไว้ด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า